Suzuki Carry คันนี้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงมีตัวอุปกรณ์ dump ที่เราติดตั้งเข้าไปเฟรมคัสซีบนชุดเฟรมคัสซีล่างนะครับการันตีด้วยความแข็งแรงอย่างมั่นคงอย่างแน่นอนนะครับเพราะเราออกแบบตามหลักวิศวกรรมนะครับกระบะดั้มของเรามีมาตรฐานที่จะยอมรับด้วยสากลอย่างแน่นอนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอชมเจ้า Suzuki Carry คันนี้นะครับก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงที่ลูกค้านะครับน่าจะนำไปใช้ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าไม่ต้องบรรทุกหนักมากนะครับพื้นที่จำกัดก็ใช้บรรทุกเล็กน้อยนะครับแต่ถามว่าพิษสงของเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัว Suzuki Carry คันนี้นะครับถามว่าพิษสงไม่ธรรมดาเพราะอะไรเพราะมีตัวอุปกรณ์ดั้มที่เราติดตั้งเข้าไปมองภายนอกยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่มองใต้กระบะนั้นนะครับตัวนี้คือเป็นชุดไฮดรอลิกสำหรับการยกดั้มเทสินค้านะครับก็คือเราใช้สเปคเดียวกันกับตัวการติดตั้งดั้มทั่วไปสำหรับตัวกระบะดั้ม RRS เลยนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นแกน 50 มิลมอเตอร์ 2.0 นะครับพลังการยกนี่ครับถ้าเผื่อรถมันรับได้นะครับ 1-5 ตันผมการันตีได้ว่าดั้มผมยกได้แล้วก็มอเตอร์ผมรับได้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับหลักๆนี่ครับ ชุดโครงสร้างเฟรมคัสซีบนตัวชุดนี้นะครับเราสร้างเสริมเข้าไปนะครับก็มีความแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับตามฉบับของ RRS ที่เราการันตีไว้นะครับส่วนตัวชุดเฟรมคัสซีล่างนะครับเราเน้นนะครับพยายามเป็นชุด kit น็อกดาวน์นะครับสามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้นะครับคือถามว่าแข็งแรงไหมการันตีด้วยความแข็งแรงอย่างมั่นคงอย่างแน่นอนนะครับเพราะเราออกแบบตามหลักวิศวกรรมนะครับแล้วก็คำนวณน้ำหนักในการยกนะครับได้ดีอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวหลักๆนะครับตัวสำคัญนะครับในการที่เราติดตั้งตัวชุดดั้มเข้าไปนะครับก็คือขาดไม่ได้ตัวนี้นะครับก็คือสวิตช์ตัดไฟนะครับก็คือหากเกิดเหตุฉุกเฉินก็คือเป็นสวิตช์สำหรับการที่จะตัดไฟหากเกิดเหตุฉุกเฉินมอเตอร์ช็อตหรือมอเตอร์เขาเรียกว่ามีการที่จะลัดวงจรเราก็สามารถที่จะควบคุมด้วยการตัดไฟ วงจรตรงนี้ออกได้นะครับผมแล้วก็ดั้มตัวนี้นะครับขั้นตอนการทำของเรานั้นนะครับก็ใช้ขบวนการนะครับในการตัดเหล็กนะครับด้วยการใช้เลเซอร์ไฟเบอร์ในการตัดแล้วก็ใช้ตัวเครื่อง CNC นะครับเป็นตัวพับเหล็กนะครับก็คือในเรื่องของมาตรฐานตรงนี้นะครับเราการันตีได้ว่าเรื่องของการออกแบบนะครับแล้วก็การพับเหล็กเพื่อจะขึ้นรูปนะครับกว่าจะมาเป็นตัวชุด kit สำหรับติดตั้งกระบะดั้มของเรามีมาตรฐานที่จะยอมรับด้วยสากลอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวชุด kit Carry ก็ไม่ได้มีมากนะครับก็เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีรถประเภทนี้อยู่นะครับ สนใจอยากติดตั้งดั้มนะครับ หรือมีรถรุ่นอื่น ๆ อยากจะติดตั้งตัวถังดั้มหรืออยากจะได้รถสำเร็จพร้อมใช้ ฝากเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ทักเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับกระบะดั้ม RRS นะครับ เบอร์โทรผม 0815441815 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีบริการลูกค้าทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับ ฝากเราด้วยครับ RRS ดั้มครับผม